ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง สองพันห้าร้อย ไลค์ผมก็จะแปลแล้วลงให้พรุ่งนี้นะครับ เพราะวันนี้ไม่มีเวลาแปลแล้วเนาะ ปลาดวงดาราพวกนี้มันกำลังกลืนกินลมปราณข้างของเรา ทำไมชินหนานจะต้องต่อสู้กับปลาดวงดาราด้วยนะ สู้มันให้ได้เลย จะได้จับพวกมันมาทำเป็นเมี่ยงปลาซะ น้อย เจ้านี่ไม่ทำอะไรเลย รู้แต่จะกินอย่างเดียวเลยหรือยังไงกันฮะ อ่า พวกเจ้าอยากจะตายนักใช่ไหม ปลาปีศาจอย่างพวกเจ้าไม่จบกับข้าง่ายๆแน่นอน พุ่ม เวนเอ้ย ทำไมถึงต้องมาเป็นเวลานี้ด้วย ซวยจริงๆเลย ทำไมฉินหนานถึงต้องสู้กับปลาดวงดารากันนะ หรือว่าปลาพวกนั้นมันจะส่งผลกระทบกับฉินหนานกัน ทุกคนไม่ต้องตกใจไป พวกเจ้าไม่รู้ถึงความสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของช่วงเวลาแห่งความทรมานที่จะเกิดขึ้น นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราสองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ถึงต้องมารวมกันที่นี่ นี่หรือว่าเขาจะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ของราชัน ฟู เจ้าจะรออะไรอยู่ ตอนนี้ข้าเหลือลมปราณข้างอีกแค่สี่สายเท่านั้นนะ เจ้าเดรัจฉานพวกนี้บังอาจมาขโมยลมปราณข้างตอนที่จักรพรรดิอย่างข้าไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ ฉินหนานมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าตอนนี้เจ้าจะต้องช่วยตัวเองไปก่อนนะ หลังจากที่ข้าเสร็จธุระแล้วข้าจะรีบกลับมาจัดการกับปลาดวงดาราให้ เหรอ ฟุบ นั่นมันแสงสีทองเก้าสายในตำนาน มันมีอยู่จริงๆอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย การปรากฏตัวของแสงสีทองนี่มันมีรัศมีถึงสามลี้เลย พวกเจ้าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผู้ที่มีแสงสีทองเก้าสายนั้นจะถูกเรียกว่าจักรพรรดิสูงสุด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือผู้ที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตเหนือฟ้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เปรี้ยงเปรี้ยง นั่นมันแกนกลางทองคำเก้าเส้นแล้วพายุเมฆของช่วงเวลาแห่งความทรมานมันจะสูงขนาดไหนกัน ข้าจำได้ว่าตามบันทึกที่จักรพรรดิแห่งการทำลายล้างเรียกเมฆของเขาสูงถึงห้าร้อยฟุต ตอนที่เขากำลังเลื่อนเข้าสู่ขอบเขตราชัน ฉินหนานจะต้องได้มากกว่านั้นแน่ๆ เปรี้ยง ปปปีศาจแบบนี้เจ้าไม่ใช่มนุษย์แล้ว ฉินหนาน เกิดอะไรขึ้นกันนะ นั่นมันมหันตภัยของผู้บ่มเพาะ นั่นมันมหันตภัย ฉินหนานเจอกับมหันตภัยของผู้บ่มเพาะ แย่แน่ อัจฉริยะหลายคนต้องล้มเหลวในการก้าวเข้าสู่ขอบเขตราชัน เพราะมหันตภัยของผู้บ่มเพาะ แล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ